สนับสนุนโดย Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด 60-70% เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ LED Street Light 02 615 0088 090 198 7040 เมื่อวันอังคารที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 นายประวิน ชนิประศาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในงานแถลงข่าว การจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายชลินเปาอิน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง และนางมนสุดาชนิประศาสน์นายกสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดอ่างทอง ร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ ประเพณีลอยกระทงนั้น เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่มีคุณค่า ควรแก่การส่งเสริมและสืบสาน เป็นประเพณีของไทยที่มีตั้งแต่โบราณ มีหลักฐานปรากฏมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย และบรรพบุรุษของไทยเรานั้นได้ยึดถือประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีโบราณที่มีความสำคัญ จังหวัดอ่างทองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของประเพณีลอยกระทงเป็นอย่างมาก ซึ่งนอกจากจะเป็นการรักษาศิลปะวัฒนธรรม ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นแล้วยังเป็นการส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนในจังหวัดอ่างทอง โดยการช่วยกันอนุรักษ์ ฟื้นฟูเผยแพร่ และรักษาวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ให้คงอยู่และถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลัง ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2557 นี้ จึงได้กำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทง ขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง โดยกำหนดให้มีการจัดกิจกรรมตลาดโบราณ เพื่อรณรงค์การผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าในท้องถิ่น จัดการประกวดนางนพมาศและการประกวดกระทงสองประเภท คือประเภทสวยงาม และประเภทความคิดสร้างสรรค์ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติอิรากุลวัฒน์สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน
ปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งค่ะ